ตากระตุกปวดเบ้าตา อันนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ บางคนเนี่ยเกิดจากการที่ใช้งานเยอะจ้องคอมนาน จ้องโทรศัพท์มือถือนาน หรือไม่ก็ขาดแร่ธาตุบางชนิดนะครับ หรือว่าเกิดจากกล้ามเนื้อทั่วไปก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อธรรมดานะครับ พอกล้ามเนื้อตรงนี้ใช้งานเยอะๆเข้าเนี่ย มันก็จะทำให้ตึงหดเกร็งแล้วก็กระตุกได้นะครับ เอาวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ปวดตาตากระตุกเนี่ยก็คลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆ เอาง่ายๆเลย เอาอุ้งมือนะครับ กดเข้าไปกลางหัวนะครับ ให้มันปวดๆนิดๆเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยสัก 5 วิ 5 ยก หรือไม่ก็กดระหว่างวันว่างๆก็ได้ หรือเอานิ้วกดก็ได้ไม่มีผิดนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตรงกล้ามเนื้อตรงหัวคิ้วตรงนี้ก็จำเป็นนะครับ เอาอุ้งมือกดเข้าไปเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 วิ 5 ยกเหมือนกัน อีกอันนึง ตรงขมับตรงนี้ ลองกัดฟันดู เนี่ยจะเห็นว่ามันแข็งๆเนี่ย เอามือกดครับ 5 วินาที 5 ยก ส่วนอีกอันนึงคลายไปทางหน้าเลยนะ ตรงนี้ นี่ตรงกรามเนี่ย อ้าปากแล้วก็จะเจอ เอานิ้วโป้งกดเข้าไปก็ได้ 5 วิ 5 ยก อีกอันนึง ก็ต้อง